สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาต้มแซ่บเครื่องในเนื้อ ตอนนี้เราก็ต้มไว้จนเปื่อยแล้วนะคะ ต้มใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็รากผักชีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนน้ำนะคะ เปลี่ยนน้ำเราใช้น้ำใหม่นะคะ แล้วเราก็จะใส่เครื่องต้มยำใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดู วิธีการทำกันเลยค่ะ เราก็เปลี่ยนน้ำนะคะ เราเอาน้ำใหม่ตั้งไว้นะคะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดสักพักหนึ่งนะคะ เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ข่านะคะ แล้วก็ตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะ เอาลงไปต้มก่อน นี่จะเป็นผงปรุงรสนะคะ จะเป็นผงชูรสนะคะ ก็จะเป็นน้ำปลานะคะ จากนั้นเราก็จะเอาเครื่องในเนื้อที่เราต้มไว้นะคะ ที่เขาเปื่อยแล้วเราเอามาลง ต้มอีกทีนะคะ เพื่อปรุงรส นี่จะใส่หอมหัวใหญ่นะคะ เพื่อความหวานนะคะ แล้วก็ให้เขาเดือดสักพักหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่พริกนะคะ พริกนี่เป็นพริกขั่วแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็น ต้นหอมนะคะ แล้วก็ผักชีใบยาว แล้วก็ใบมะกรูดอีกนิดนึง เพิ่มความเผ็ดจิ๊ดจ๊าดด้วยพริกป่นนะคะ ความเผ็ดความเปรี้ยวนี่ก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ ใครชอบเผ็ดมาก ก็ใส่เยอะๆนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดไฟเลยนะคะ พอปิดไฟแล้ว เราก็จะใส่น้ำมะนาวนะคะ รสชาติเนี่ยความเผ็ดความเปรี้ยว ความเค็มนี่นะคะ ก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ใครชอบรสไหนก็ปรุงอะไรนะคะ จากนั้นเรามาตักเสิร์ฟกันเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มแซ่บเครื่องในเนื้อนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ